สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซมบูมบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะครับ ผลงานในไลน์แอดเมื่อคืนนะครับผมยูเวนตุสมาตามนัดกินเต็มนะครับผมชื่นมื่นกันไป ใครสนใจอยากจะเข้าไลน์แอดกับผมมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแอดบอมแปดแปดนะครับอย่าลืมแอดนำหน้าด้วย แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก กดติดตามกด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกัน วันนี้นะครับผมก็มาถึงวันศุกร์แล้วนะฮะที่ สิบสอง มกราคมนะครับ มีฟุตบอลเริ่มกลับมาเตะกันแล้วนะฮะในส่วนของฟุตบอลลีกหลักของยุโรป รวมไปถึงรายการใหญ่อย่างฟุตบอลเอเชียนคัพด้วย แมตช์เปิดสนามวันนี้ก็จะเริ่มแล้วเช่นกันนะครับ โดยในเวลา ห้าทุ่มตรงครับผม กาตาร์เจ้าภาพจะเจอกับเลบานอนนะครับผมเป็นแมตช์เปิดสนามของเอเชียนคัพนะครับถัดมาครับตีสองครึ่งศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ตีสองสี่สิบห้านาทีครับผมฟุตบอล Premier League เบอร์ลี่เปิดบ้านเจอกับลูตันและตีสามตรงนะครับศึกลาลิก้าลีกสเปนเซบีย่าเปิดบ้านเจอกับอาราเบสครับและช่วงนี้ผมจะขออินกับฟุตบอลเอเชียนคัพเป็นพิเศษหน่อยนะเพราะว่าทีมชาติไทยเราก็เข้าร่วมนะครับโดยคู่จัดกิจกรรมทายผลสกอร์ในวันนี้นะครับผมขอยกให้เป็นคู่ระหว่างทีมชาติกาตาร์และทีมชาติเลบานอนละกันนะครับผมคิดว่ากาตาร์เจ้าภาพจะชนะได้หรือไม่สกอร์เท่าไหร่คอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างตรงนี้เลยครับทายถูกแคปหน้าจอมารับรางวัลที่ ไลน์แอดด้วยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตะลุยข้อมูลทั้งสี่คู่วันนี้กันครับโดยคู่แรกไปเริ่มที่ทางฝั่งเยอรมันกันก่อนครับตีสองครึ่งบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับโดยณปัจจุบันตอนนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงนะฮะสิบห้านัดมีสามสิบแปดคะแนนยิงสี่สิบเก้าเสียสิบห้าประตูได้เสียบวกอยู่สามสิบสี่ลูกนะครับแข่งน้อยกว่าเลเวอร์คูเซ่นอยู่หนึ่งนัดฮะแล้วก็ตามอยู่สี่แต้มวันนี้ต้องการสามแต้มอย่างมากนะครับเพื่อที่จะจี้ติดจ่าฝูงเลเวอร์ให้เหลือช่องว่างแค่หนึ่งคะแนนฮะส่วนทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ครับฤดูกาลนี้ถือว่ามาดีใช้ได้ครับรั้งอยู่อันดับเจ็ดนะครับผมสิบหกนัดมียี่สิบสี่คะแนนครับยิงสามสิบสองเสียสามสิบประตูได้เสียบวกอยู่สองลูกครับยังมีโอกาสที่จะพาตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่พื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะฮะแต่ว่าผลงานช่วงก่อนที่จะพักเบรกนะฮะก็คือผลงานล่าสุดนั่นแหละไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์นะฮะพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครในเกมลีกมาสองเกมติดต่อกันแล้วนะครับโดยเป็นการแพ้และเสมอไปอย่างละเกมครับบุกไปแพ้ไลป์ซิกหนึ่งต่อสามตามด้วยเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับดาร์มสตัดไปสามประตูต่อสามนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยถ้ารวมทุกรายการเลยนะฮะก็ชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้สองเกมนะครับส่วนฝั่งบาเยิร์นมิวนิกครับช่วงหลังเริ่มฟื้นครับดีวันดีคืนขึ้นมาเรื่อยๆครับสามเกมหลังสุดก่อนพักเบรกในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาพวกเขาชนะรวดทุกเกมนะครับผมมีทั้งบุกไปชนะแมนยู หนึ่งศูนย์ ในฟุตบอลยุโรปครับเปิดบ้านถล่มสตุตการ์ท สามศูนย์ ตามด้วยบุกไปเฉือนวอล์ฟบวกได้สองประตูต่อหนึ่งนะฮะต้องยอมรับว่าเกมเหย้าของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยยังถือว่าเป็นจุดแข็งมากๆนะครับซึ่งมันสวนทางกับผลงานการเล่นเกมเยือนของฮอฟเฟนไฮม์อย่างมากนะครับผมที่ โอ้ช่วงหลังๆเนี่ยนะสี่นัดหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอหนึ่งแพ้สามนะอันนี้พูดถึงเกมเยือนนะครับส่วนการเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับผมก็บาเยิร์นทำได้ดีกว่าเล็กน้อยครับเกมเยือนบุกไปเอาชนะได้สองต่อศูนย์แต่เกมเหย้าที่สนามแห่งนี้ครั้งล่าสุดนี่กินไม่ลงนะฮะทำได้เพียงแค่เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเท่านั้นส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับทางฝั่งเจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกฮะตัวเจ็บเนี่ยก็จะเป็นเซตเดิมๆจริงๆนะฮะผมไม่เปลี่ยนนะครับหลักๆเลยนะฮะที่เป็นตัวหลักทีมก็จะเป็นแซค จนาบรีนะฮะที่ยังคงบาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็ในรายของนุแซมมาซาราอุยครับผมกองหลังโมร็อกโกก็กลับไปรับใช้ทีมชาติด้วยนะฮะในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นครับส่วนตัวที่เหลือครับอย่างพวกโทมัสบุชนันนะฮะกาเบรียลมารูซิชรวมไปถึงทางด้านของบูนาซาครับก็ยังคงเจ็บอย่างต่อเนื่องจนมาถึงทุกวันนี้นะฮะผมโอ้เจ็บยาวจริงๆครับยังไม่ได้ลงสักเกมเลยนะฤดูกาลนี้แต่ถ้าถามว่ากระทบอะไรกับทางฝั่งพี่เสือมากไหมผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไอ้ตัวที่ใช้งานหลักจริงๆอ่ะมันอยู่กันครบฮะเลอรอยซาเน่โทมัสมูลเลอร์จามามูเซล่าแฮร์รี่เคนนะครับผมรวมไปถึงเกมรับฮะอย่างอุปาเมกาโน่คู่กับคิมมินแจวันนี้ก็อยู่กันครบครับแถมผู้รักษาประตูอย่างมานูเอล นอยเออร์เนี่ยก็กลับลงสนามได้แล้วด้วยนะหลังจากที่เจ็บไปแบบยาวนานหลายเดือนมากๆครับขณะที่ทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ครับยังคงไม่มีเบอร์กิมเบริชานะฮะรวมไปถึงบาบาเซ่คอนเต้ที่ยังคงบาดเจ็บอยู่แล้วก็ดูแล้วน่าจะเจ็บยาวด้วยจนถึงสิ้นฤดูกาลครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมนักเตะพวกที่เป็นตัวอะไรครับอย่างเดนิสไกเกอร์นะฮะรวมไปถึงมาโก้จอนนะฮะผมก็ยังคงเจ็บอยู่เอาตรงๆก็เป็นตัวที่เจ็บอยู่ตั้งนานแล้วครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าก็คงไม่มีผลอะไรกับทีมเช่นกันนะฮะรวมไปถึงตัวที่กลับไปรับใช้ทีมชาติมาลีด้วยอย่างเดียดี้ซามาเซกูนะครับผมแต่เอาจริงๆเจ้าตัวก็ไม่ใช่ตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะฮะแทบไม่ได้ลงสนามเลยด้วยซ้ำไปครับดังนั้นส่วนตัวผมมองว่าฮอฟเฟนไฮม์วันนี้ก็ถือว่าสภาพทีมสมบูรณ์ดีนะกองหน้าโตโกอย่างอิลาสเบบูครับผมวันนี้พร้อมลงสนามนะฮะพอดีโตโกนี้ไม่ผ่านเข้าไปรอบสุดท้ายนะฮะเจ้าตัวก็เลยไม่ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติครับแล้วก็อังเดรคามาริชนะฮะกองหน้าตัวเก่าของทีมซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวหลักเลยวันนี้พร้อมลงสนามคู่กันครับในเกมรุกซึ่งคู่นี้ผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะฮะก็น่าจะพอเดาได้นะครับว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเป็นต่อทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยหลายขุมเลยทีเดียวครับผมซึ่งจุดเด่นของเสือใต้ชัดเจนมากๆคือเรื่องของเกมรุกนะครับที่ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะฮะขณะที่ฮอฟเฟนไฮม์เองเนี่ยจุดอ่อนจริงๆของพวกเขาคือเกมรับครับที่เสียประตูค่อนข้างจะเยอะดีนะว่าที่ยิงใส่คู่แข่งได้แต่ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยเวลาบทจะแพ้ใครทั้งทีเนี่ยนะก็จะแพ้แบบขาดลอยแบบกระจุยกระจายไปเลยครับอันนี้คือความน่ากังวลสำหรับท่านที่แบบสนใจจะลงทุนทางฝั่งทีมเยือนนะฮะและ head to head การเจอกันของทั้งคู่ครับถ้าเกิดนับแค่เฉพาะในรังเหย้าที่ Allianz Arena แห่งนี้ของ Bayern Munich นะครับเจ้าถิ่นบาเยิร์นชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์บุกมาชนะได้ หนึ่ง เกมนะครับผมจาก สิบห้า เกมเหย้าที่ทั้งคู่เจอกันในสนามแห่งนี้นะครับก็ชัดเจนครับว่า head to head เนี่ยบาเยิร์นมิวนิกดีกว่าแบบมหาศาลมากๆเลยทีเดียวแล้วฤดูกาลนี้เนี่ยฮอฟเฟนไฮม์เอาจริงๆนะในฐานะเกมเยือนเนี่ยพวกเขาเล่นดีใช้ได้เลยนะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มมีแอบเปให้เห็นอยู่เหมือนกันซึ่งนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความน่ากังวลเดียวของทางฝั่งทีมเยือนครับแต่ก็มีในเรื่องของการเก็บคลีนชีทที่ สิบหก เกมในลีกเนี่ยสามารถเก็บคลีนชีทได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยเสียประตูทุกเกมครับผมมาเจอกับทีมที่เกมดุเกมรุกดุๆอย่างบาเยิร์นมิวนิกผมว่าวันนี้น่าจะรอดยากเหมือนกันนะฮะอยู่ที่ว่าวันนี้พี่เสือจะยิงขาดยิงผ่านหรือเปล่าอัตราต่อรองต่อแพงมากครับสองลูกครึ่งต้องมีสามนะครับถึงจะได้กำไรกำไรฮะยิงแค่สองนี่ยังขาดทุนแต่ถ้าเทียบฟอร์มของพี่เสือนะช่วงหลังๆโดยเฉพาะเกมในบ้านก็ต้องบอกว่าดุดันกว่าทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ในการเล่นเกมเยือนมากเหลือเกินครับและดูแล้วเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานักเตะน่าจะได้พักกันเต็มที่ครับถ้าความฟิตสูสีกันบอกเลยว่าทางฝั่งนักเตะบาเยิร์นได้เปรียบกว่าหลายขุมเลยทีเดียวครับวันนี้เนี่ยผมว่าถ้าจะเลือกลงทุนจริงๆสำหรับคู่นี้แนะนำไปที่ทางฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นดีกว่านะผมว่าคือบาเยิร์นเป็นทีมที่ถ้ายิงทียิงเยอะครับไม่ได้ยิงแล้วอุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราต่อรองสองลูกครึ่งเนี่ยมันพอจะกัดฟันเชียร์ได้อยู่คู่นี้ผมขอลงทุนทางฝั่งเจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกราคาต่อสองลูกครึ่งนะครับ คู่ถัดมาไปที่ศึก Premier League อังกฤษกันบ้างครับเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับเบอร์ลี่เปิดบ้านเจอกับลูตันทาวน์นะครับสองทีมน้องใหม่ฮะวันนี้เนี่ยต้องแย่งกันหนีตายนะครับเพราะสถานการณ์นี้ถือว่าสุ่มเสี่ยงด้วยกันทั้งคู่ครับทางฝั่งเจ้าทีมเบอร์ลี่เนี่ยอยู่อันดับสิบเก้าฮะยี่สิบนัดมีสิบเอ็ดคะแนนยิงยี่สิบเสียสี่สิบเอ็ดประตูได้เสียติดลบอยู่ยี่สิบเอ็ดลูกครับขณะที่ลูตันฮะทีมเยือนรั้งอยู่ที่สิบแปดนะครับสิบเก้านัดเนี่ยมีสิบห้าคะแนนยิงยี่สิบสามเสียสามสิบเจ็ดครับประตูได้เสียติดลบอยู่สิบสี่ลูกนะฮะซึ่งลูตันทาวน์เนี่ยแข่งน้อยกว่าเบอร์ลี่อยู่หนึ่งนัดนะครับแล้วก็มีคะแนนห่างจากเอเวอร์ตันทีมอันดับสิบเจ็ดนะฮะอยู่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองถ้าพวกเขาเก็บชัยชนะได้ในวันนี้ต้องบอกว่าพ้นขีดอันตรายนะครับผมชั่วคราวนะครับทางฝั่งทีมเยือนผลงานช่วงหลังครับผมลูตันก็ถือว่าดีขึ้นมาประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับผมเอาไปว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับล่าสุดนี่คือการเปิดบ้านเสมอกับโบตันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะฮะเดี๋ยวต้องมีนัด replay ในสนามรังเหย้าของโบตันนะครับผมช่วงประมาณสัปดาห์หน้าส่วนทางฝั่งของเบอร์ลี่ครับช่วงหลังๆนี่แพ้เยอะเหลือเกินครับสำหรับลูกทีมของแวนซองคอมพานีนะฮะสามเกมหลังแพ้รวดหมดเลยครับให้กับลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่าแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งตรงนี้เองผมก็เห็นใจนะเพราะว่ามันเจอของแข็งมากๆเลยแต่ถึงกระนั้นเองนะครับผมเห็นอย่างนี้เนี่ยสถิติเบอร์ลี่เนี่ยเวลาเจอลูตันพวกเขามีผลงานที่ดีมากๆนะครับห้าเกมหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยลูตันไม่สามารถเอาชนะเบอร์ลี่ได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับเป็นการเสมอกันไปสองแล้วก็เบอร์ลี่ชนะไปสามเกมนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยเจอกันในเลกแรกเป็นเบอร์ลี่บุกไปเฉือนเอาชนะได้ก่อนด้วยสองประตูต่อหนึ่งส่วนฤดูกาลที่แล้วครับผมในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพครับเกมเยือนนะฮะเบอร์ลี่บุกไปเอาชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เกมเหย้าที่เทิร์ฟมัวจบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าเกมล่าสุดครับที่เล่นที่สนามแห่งนี้เนี่ยจบลงด้วยการเสมอกันไป และไม่ใช่แค่นัดล่าสุดครับสามเกมหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันในเทิร์ฟมัวเสมอกันทั้งสามเกมนะครับสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งคู่ครับเบอร์ลี่เนี่ยจะไม่มีทางด้านของ ยามาเอ็กดาวนะฮะที่ยังบาดเจ็บอยู่รวมไปถึงลูก้าโคลิโอโชนะครับผมที่ก็ยังไม่พร้อมลงสนามเช่นกันนะฮะยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่เช่นกันก็เป็นพวกตัวรุกนะครับผมนอกจากนี้แล้วยังต้องรอเช็คฟิตทางด้านของไลฟอสเตอร์ด้วยนะฮะจริงๆถือว่าเป็นกองหน้าตัวหลักเลยนะทีมชาติแอฟริกาใต้ถ้าตัวนี้เจ็บนี้อาจจะลำบากซะหน่อยกองหลังตัวหลักอย่างจอร์แดนเบเยอร์ก็ต้องรอเช็คฟิตด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงชาลีเทเลอร์นะฮะอีกหนึ่งกองหลังที่ต้องรอเช็คฟิตด้วยอีกตัวหนึ่งก็มีหลายตัวครับโดยเฉพาะในแผงรับนะฮะที่เบอร์ลี่เนี่ยอาจจะต้องกังวลสักนิดนึงว่าจะอะไรยังไงและในส่วนเกมรุกก็อย่างที่ว่าไปนะฮะไลฟอสเตอร์ตัวเดียวที่มีปัญหาอยู่นะครับก็ยังดีหน่อยครับที่เซกิอัมดูนี่นะฮะอีกหนึ่งกองหน้าของทีมเนี่ย สามารถลงสนามได้ไม่มีปัญหาอะไรครับรวมไปถึงกองกลางอย่างอารอนแรมซี่วันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเช่นกันนะครับผมสำหรับดาวรุ่งอังกฤษรายนี้พร้อมลงสนามนะฮะส่วนทางฝั่งของทีมเยลูตันครับตัวเจ็บมีอยู่สองตัวนะฮะผมหลักๆก็คือทอมล็อกเยอร์แหละที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจนะครับแล้วก็ทางด้านของมาเวลัสนากัมบ้านะครับผมกองกลางทีมชาติซิมบับเวนี่ก็เจ็บออดๆแอดๆมาโดยตลอดครับลงสนามไม่ค่อยจะ ถี่สักเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยสม่ำเสมอเลยแล้วเพิ่มเติมมาอีกนะครับไอตัวที่เล่นดีของทีมนะฮะอย่างอิซาคาโบเร่นะก็ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติบูกินาฟาโซด้วยนะครับผมในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นดังนั้นเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาเรื่องเกมรับพอสมควรนะผมว่าทางฝั่งลูตันเพิ่มเติมนะครับผมตัวที่ต้องรอเช็คฟิตครับสามรายไม่ว่าจะเป็นริชเบิร์กนะฮะรวมไปถึงทางด้านของแดนพอตแล้วก็ คาร์ตันมอริสนะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าในรายของคาร์ตันมอริสนี่ค่อนข้างจำเป็นมากครับเป็นกองหน้าตัวหลักแบบตัวหลักมากๆของทีมเลยเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะฮะก็ยังถือว่าโชคดีที่แผงเกมรุกตัวอื่นๆอย่างพวกแอนดรอสทาวเซนยาคอบบราวน์อะไรพวกเนี้ยยังพร้อมลงสนามช่วยทีมได้อยู่นะครับรวมไปถึงทางด้านของเอลิยาอาเดบาโยด้วยที่ช่วงหลังก็ได้มีโอกาสลงสนามค่อนข้างจะถี่มากๆนะครับผมโดยคู่นี้ถ้าพูดถึงทางฝั่งเจ้าถิ่นเบอร์ลี่ก่อนนะครับไม่น่าเชื่อนะครับพวกเขาเนี่ยจุดอ่อนคือเกมในบ้านครับฤดูกาลนี้เนี่ยชนะแค่หนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงเก้าเกมอันนี้นับแค่เฉพาะเกมเหย้าในลีกอย่างเดียวนะครับกลายเป็นว่า สนามในบ้านพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยเป็นมิตรกับทีมตัวเองสักเท่าไหร่และ Premier League ฤดูกาลนี้เนี่ยเพิ่งจะชนะไปได้แค่สามนัดเท่านั้นเองครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปถึงสิบห้าเกมครับคือมันเสมอน้อยด้วยแหละแพ้ซะเยอะครับสถานการณ์มันเลยย่ำแย่อยู่แบบนี้แล้วมาเจอกับลูตันที่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีวันดีคืนนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนเนี่ยกลายเป็นว่าเออผลงานดีกว่าเกมเหย้าครับอันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะกุนซือร็อบเอ็ดเวิร์ดนี่แกไม่รู้แกใช้แท็กติกแบบไหนคุมนะฮะแต่ที่ผมเห็นเนี่ยลูตันเนี่ยค่อนข้างจะเล่นแบบ เหมือนพวกพึ่งงานครับช่วยกันเต็มที่ไล่บอลกันเต็มที่ซึ่งแน่นอนครับตามสไตล์ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพนี่มักจะใช้พละกำลังเข้าว่ากันอยู่เสมอๆนะฮะแต่ถ้าว่ากันจริงๆแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเบอร์ลี่เนี่ยเป็นทีมที่มีสเกลขนาดใหญ่กว่านะครับผมเป็นทีมที่มี เงินถุงเงินถังมากกว่าครับแล้วถ้าพูดถึงตัวผู้เล่นเองจริงๆเนี่ยผมว่าเบอร์ลี่ก็แอบดูดีกว่านิดๆด้วยซ้ำไปนะฮะรวมไปถึงตัวกุนซือด้วยก็ตามแต่ส่วนตัวมองว่าถึงแม้ว่าลูตันเองนะครับทีมเยือนเนี่ยจะมีผลงานช่วงหลังที่ดีกว่าเบอร์ลี่ก็ตามนะครับแต่ด้วยความที่เป็นทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาพร้อมๆกันครับเจอกันบ่อยครับเพิ่งเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่เองมันเหมือนกับไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่นะรู้ว่าต้องเล่นยังไงฉันเจอแกแกเจอฉันเนี่ยสบตาปุ๊บรู้เลยปิงปังนะฮะดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเบอร์ลี่วันนี้นะครับผมถึงแม้ว่าเกมในบ้านจะไม่ดีแต่การเจอกับลูตันที่คุ้นมือคุ้นไม้คุ้นมืออยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะมีวิธีจัดการได้ครับและเชื่อว่าผลงานที่ย่ำแย่ของเบอร์ลี่เนี่ยอย่างน้อยวันนี้ควรจะปลดล็อกได้สักหนึ่งเกมครับกับการเจอลูตันนะฮะไม่ควรเสมอด้วยควรต้องชนะเท่านั้นครับและผมเชื่อว่าพวกเขาจะทำได้อัตราต่อรองครับเบอร์ลี่เปิดมาต่อครึ่งลูกครับก็วัดใจคนลงทุนอยู่เหมือนกันนะฮะคู่นี้ผมขอวัดใจเขาแล้วกันนะครับผมลงทุนทางฝั่งเบอร์ลี่เจ้าบ้านราคาต่อครึ่งลูกครับคู่ต่อมาครับเวลาตีสามตรงนะฮะดึกสุดเลยครับไปที่ศึกลาลิก้าลีกของสเปนเซบีย่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาราเบสนะครับผมเจ้าถิ่นเซบีย่าในฤดูกาลนี้จะลุ้นดิ้นรนหนีการตกชั้นแล้วนะ ตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่สิบหกครับสิบเก้านัดมีสิบหกคะแนนยิงยี่สิบสามเสียยี่สิบเจ็ดประตูได้เสียติดลบสี่ลูกนะครับคะแนนห่างจาก red zone หรือว่าโซนตกชั้นแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองฮะขณะที่อาราเบสก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับรั้งอยู่ที่สิบห้านะครับสิบเก้านัดมีสิบเจ็ดคะแนนยิงสิบห้าเสียยี่สิบห้าประตูได้เสียติดลบสิบลูกนะครับผมก็นำเซบีย่าทางฝั่งเจ้าถิ่นเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับและผลงานช่วงหลังๆเนี่ยก็จะบอกว่าดีไหมก็ไม่ได้ว่าดีครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ชนะน้อยมากๆนะฮะแต่ว่าดีหน่อยตรงที่ช่วงหลังๆอาราเบสครับสองเกมหลังพวกเขาไร้พ่ายนะครับจากการบุกไปเยือนเสมอเรอัลโซซิดาดได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งตามด้วยเปิดบ้านเอาชนะเรอัลเบติสไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับห้าเกมหลังสุดครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามส่วนทางฝั่งเซบีย่าครับห้าเกมหลังสุดชนะสองแล้วก็แพ้สามเกมนะครับผมเกมล่าสุดนี่ในโกปาเดเรพวกเขาบุกไปเฉือนเอาชนะเฟอร์รอลได้นะฮะสองประตูต่อหนึ่งแต่ถ้าพูดถึงเกมลีกอย่างเดียวนี่แพ้มาสองเกมติดนะครับผมให้กับทางด้านของแอตเลติกบิลเบาแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับผมมีแมตช์ที่ชนะแทรกมาแมตช์หนึ่งคือการบุกไปกดกรานาดานะฮะทีมบ๊วยสามประตูต่อศูนย์ในช่วง ห้าหก แมตช์หลังสุดนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหไม่ใช่ ห้าหก แมตช์ขออภัยครับในช่วงประมาณสิบแมตช์หลังสุดนะฮะในถ้าพูดถึงในลีกอย่างเดียวเนี่ยชนะแค่เกมเดียวครับคือการบุกไปชนะกรานาดาเท่านั้นเองน่ากลัวมากๆครับและเกมเหย้าของเซบีย่าถ้านับทุกรายการครับไม่ชนะใครมาแล้วแปดเกมติดต่อกันครับผมจากการ เสมอแล้วก็แพ้ไปอย่างละสี่เกมนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าผลงานเซบีย่าเนี่ยจะย่ำแย่ได้ขนาดนี้นะส่วนการเจอกันของทั้งคู่นะครับผมฤดูกาลนี้เนี่ยอาราเบสเปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อนสี่ประตูต่อสามนะฮะส่วนฤดูกาลที่แล้วครับผมเกมในบ้านของอาราเบสเนี่ยเสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนเกมในบ้านของเซบีย่าที่สนามแห่งนี้เนี่ยก็จบลงด้วยการเสมอไปสองประตูต่อสองเช่นกันครับแต่ว่า นอกเหนือจากนี้นะฮะมีตกหล่นนิดนึงครับศึกโกปาเดเรนะครับผมเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทั้งคู่ก็เจอกันนะครับเป็นเซบีย่าที่ บุกไปเอาชนะได้นะฮะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับภาพรวมโดยรวมเนี่ยเซบีย่าก็จะ ดูดีกว่านิดหน่อยในส่วน head to head นะครับแต่ถ้าพูดถึงฤดูกาลนี้อาลาเบสเพิ่งชนะมานะฮะส่วนสภาพความพร้อมของทั้งคู่วันนี้ครับผมเซบีย่าเนี่ยตัวเจ็บยังคงเป็นเซตเดิมครับไม่ว่าจะเป็นมาโกสอากุนยาเนมันยากูเดลนะครับผมรวมไปถึงทางด้านของโดดี้ลูกาเบกิโอแล้วก็ออยันไนแลนด์นะครับผมผู้รักษาประตูมือสองนะฮะเพิ่มเติมล่าสุดครับยูเซฟเอลเนสรีฮะกองหน้าทีมชาติโมร็อกโกอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักของทีมครับแม่ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาตินะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เซบีย่าจะไม่มีกองหน้าตัวหลักนะครับอย่างเอลเนสรีเนี่ยคอยยืนค้ำอยู่ข้างบนครับอาจจะลำบากขึ้นหน่อยนะฮะดูแล้วเนี่ยน่าจะได้ใช้บริการทางด้านของราฟาเมียแล้วก็ลูคัสโอคัมโปสแน่ๆครับขณะที่แผงหลังก็จะนำทัพมาโดยจอมเก่าอย่างเซอร์คิโอรามอสนะฮะส่วนทางฝั่งของอาราเบสครับผมผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บอ่ะจริงๆมีแค่ตัวเดียวนะครับคือทางด้านของอเล็กซานดราเซตล่าซึ่งเอาตรงๆก็ เจ็บมาอย่างยาวนานแล้วนะฮะผมก็ไม่ได้ใช้งานมาสักพักใหญ่แล้วครับไม่ได้มีผลกับทีมสักเท่าไหร่แต่มีสองตัวที่ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับนั่นก็คือผู้รักษาประตูทีมชาติกินีฮะเอควาทอเรียลกินีก็คือเฮซุสโอโวโนรวมไปถึงอีกหนึ่งนักเตะโมร็อกโกครับในตำแหน่งกองหลังอย่างอับเดลเคเบีย อับค่านะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นกองหลังตัวหลักเลยนะแล้วก็เล่นโคตรดีด้วยนะฮะตัวนี้ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติดังนั้นเนี่ยอาราเบสวันนี้ผมว่ามีปัญหาแน่นอนนะฮะกับทีมสเกลเล็กแบบนี้เนี่ยขาดไปตัวสองตัวเนี่ยน่าจะกระเทือนเหมือนกันนะครับอย่างดีว่าไอตัวที่เป็นตัวหลักอื่นๆนะฮะอย่างทางด้านของยานิสฮาจีนะรวมไปถึงทางด้านของกิเก้กาเซียฮะกองหน้าจอมเก่าวัยสามสิบสี่ปี ก็ยังพร้อมลงสนามช่วยทีมได้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าทั้งสองตัวเนี่ยสภาพทีมก็ไม่ไม่ค่อยพร้อมด้วยกันทั้งคู่นะฮะวันนี้เนี่ยจะจัดทัพกันอย่างไรนะใครจะดูดีกว่ากันแต่คู่นี้ลึกๆแล้วผมบอกเลยว่าผมชอบเซบีย่าอันนี้ออกตัวเกาะเลยนะครับเพราะว่าทีมใหญ่อย่างเซบีย่าเนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าไม่น่าจะตกชั้นครับกับสภาพทีมแบบนี้กับผู้เล่นแบบนี้มันไม่ควรเลยขณะที่เอลเนสรีเองกองหน้าโมร็อกโกที่ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติเนี่ยหลังๆก็เริ่มมีการ drop พักมาเหมือนกันนะครับไม่ได้เป็นตัวยืนแบบเป็นตัวจริงยืนเหมือนเมื่อฤดูกาลที่แล้วสักเท่าไหร่ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะมีตัวเลือกอื่นๆที่มันดูแล้วดีกว่าด้วยนะครับผมกุนซือกีเก้ซันเชสฟอเรสเองก็เป็นกุนซือที่ค่อนข้างจะเก๋าเกมในวงการฟุตบอลมาอย่างมากมายดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเอาตัวรอดพาเซบีย่าอยู่รอดในศึกลาลิก้าลีกสเปนได้ต่อในฤดูกาลหน้านะฮะอีกทั้งสถิติของเซบีย่าครับในการเปิดบ้านเจอกับอาราเบสเนี่ยชนะแปดเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับในการเจอกันสิบสองเกมหลังสุดที่สนามแห่งนี้ขณะที่อาราเบสเองเนี่ยก็ ช่วงหลังๆเนี่ยก็แทบไม่ได้ชนะใครด้วยครับหนักเป็นเสมอกับแพ้ซะส่วนใหญ่นะฮะสิบห้าเกมหลังสุดในลีกนี่คือชนะสองเสมอห้าแพ้แปดครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มไม่ค่อยดีและถึงแม้ว่าเซบีย่าเองก็จะเป็นทีมที่ฟอร์มไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าดูตามสเกลทีมดูจากคุณภาพของนักเตะอีกทั้งความได้เปรียบจากการได้เล่นในบ้านเนี่ยผมมองว่าเซบีย่าเนี่ยน่าจะต้องมี มีของอะไรมาปล่อยบ้างนะโอเคแหละถ้าเจอทีมใหญ่ๆหน่อยแล้วมันเก็บไม่ได้ผมเข้าใจนะครับแต่เจอกับอาราเบสเนี่ยจริงมันควรต้องเก็บได้นะอย่างน้อยๆครับต้องเก็บสามคะแนนให้ได้ครับไม่ควรจะไม่ควรเสมอด้วยซ้ำไปกับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยการเสมอก็ไม่ได้มีผลดีกับทั้งสองทีมด้วยนะครับตาต่อรองเปิดมาเจ้าถิ่นเซบีย่าต่อครึ่งลูกผมว่าด้วยความที่พวกเขาได้เล่นในบ้านอีกทั้งหลายๆนัดที่พวกเขา ผลสกอร์ไม่เป็นใจแต่ว่าจริงๆรูปเกมมันดีนะฮะผมว่าบอลทรงมันยังได้อยู่ ผมว่านัดนี้เซบีย่าน่าจะปลดล็อกตัวเองได้ด้วยการเก็บสามคะแนนในอาราเบสได้ในที่สุดนะครับคู่นี้ผมให้อยู่ต่อเซบีย่าเจ้าบ้านราคาครึ่งลูกครับ ถัดมาคราวนี้ครับผมมาดูคู่ที่เราจัดกิจกรรมทายผลสกอร์กันดีกว่านะครับห้าทุ่มตรงครับกับศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะฮะกาตาร์จะเปิดบ้านเจอกับทีมชาติเลบานอนนะครับผมซึ่งคู่นี้เนี่ยอยู่ในกลุ่ม A ครับร่วมสายกับจีนแล้วก็ทาจิกิสถานนะฮะทางฝั่งกาตาร์ครับผลงานห้านัดหลังสุดในระดับทีมชาตินะฮะก็ก็ก็ทีมชาตินะจะพูดทำไมวะเนี่ยก็ชนะสามแพ้สองนะครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องเนี่ยเพิ่งจะแพ้จอร์แดนไปหนึ่งประตูต่อสองนะฮะแต่ว่าเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับต้องบอกไปก่อนส่วนฝั่งเลบานอนครับห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้สองเกมครับเกมล่าสุดเป็นการแพ้ซาอุดิอาระเบียไปนะฮะในการอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งอุ่นเครื่องแบบปิดนั่นคือหมายความว่าอุ่นเครื่องแบบไม่มีการถ่ายทอดสดไม่มีรายงานผลสกอร์ live score อะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็คือรู้อีกทีตอนบอลจบแล้วแล้วก็ส่งผลมาเท่านั้นเองอ่าอันนี้สำหรับบางท่านที่ยังไม่รู้นะครับสถิติของคู่ที่เจอกันช่วงหลังต้องบอกว่ากาตาร์ดูดีกว่ามากครับห้าเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยกาตาร์ชนะสี่แล้วก็เสมอกันหนึ่งเกมนะครับแต่ถ้านับแค่เฉพาะช่วงหลังนะฮะสองเกมหลังสุดที่เจอกันครับ ถ้าย้อนกลับไปนู่นครับผมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฮะก็เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วครับกาตาร์เปิดบ้านเอาชนะเลบานอนไปได้ห้าประตูต่อศูนย์นะครับส่วนการเจอกันครั้งหลังสุดเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพเนี่ยแหละเมื่อครั้งก่อนที่แล้วนู่นนะครับผมเป็นกาตาร์ที่เอาชนะทางด้านเลบานอนไปได้ด้วยเช่นกันฮะสองประตูต่อศูนย์ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยกาตาร์ก็คว้าแชมป์เอเชียได้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครยังจำกันได้โดยรอบชิงชนะเลิศนี่เอาชนะญี่ปุ่นได้เฉยเลยฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยต้องบอกว่ากาตาร์เนี่ยผมมองว่า drop ลงไปจากช่วงก่อนเยอะพอสมควรนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยการอุ่นเครื่องครั้งที่แล้วนะครับผมทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเสียนักเตะกองหน้าทีมอัลดูฮาวไปนะฮะหนึ่งตัวก็คือโมฮัมเหม็ดมุนตารีนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าแล้วก็ไม่ได้เจ็บจากการแข่งขันด้วยนะครับแต่เป็นการเจ็บในช่วงวอร์มอัพนะฮะผมแมตช์นั้นเนี่ยคือการเจอกับกัมพูชานะฮะที่อุ่นเครื่องแล้วก็ชนะไปได้ส่วนผู้เล่นตัวหลักรายอื่นยังอยู่ครบนะครับรวมไปถึงอาลีอัมโมสด้วยนะฮะที่เป็นตัวโอนสัญชาตินะครับเป็นนักเตะจากทวีปแอฟริกาแล้วก็โอนสัญชาติมาเล่นให้กับทีมชาติกาตาร์นะฮะตัวนี้เล่นดีมากวันนี้ก็พร้อมลงสนามนะครับส่วนทางฝั่งของเลบานอนครับชุดนี้เนี่ยใช้นักเตะอายุน้อยค่อนข้างจะ หลายตัวเลยทีเดียวครับแต่ต้องบอกว่าค่าเฉลี่ยความสูงนี่ถือว่าสูงมากๆนะฮะติดหนึ่งในสิบทีมที่มีค่าเฉลี่ยความสูงในรายการนี้เลยทีเดียวครับแต่เลบานอนจุดเด่นนะเท่าที่ผมดูในช่วงที่ผ่านมาครับจากเกมอุ่นเครื่องต่างๆเนี่ยพวกเขาเล่นบอลกันค่อนข้างจะช้านะครับผมแต่เล่นกันเป็นระบบแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะตัวใหญ่อันนี้ค่อนข้างอันตรายในเรื่องของลูกกลางอากาศแต่ถึงกระนั้นเองนะครับผมการเจอกับทีมชาติกาตาร์ในบ้านของทีมชาติกาตาร์เองนะฮะแล้วเป็นดีกรีระดับเคยเป็นแชมป์รายการนี้มาแล้วด้วยผมว่าค่อนข้างยากนะครับที่ทางฝั่งเลบานอนเนี่ยจะมาต่อก่อนได้อาจจะสู้ได้ดีสู้ได้สูสีในช่วงแรกครับผมแต่ว่าจบเก้าสิบนาทียังไงผมว่ากาตาร์ก็น่าจะเก็บสามคะแนนไปได้ไม่ยากแล้วเลบานอนเนี่ยเป็นทีมที่มี FIFA Ranking ต่ำที่สุดในสายนี้ด้วยนะฮะคืออันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดวันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับโอกาสที่ทางฝั่งกาตาร์จะเอาชนะไปได้และเอาชนะได้ด้วยสกอร์ขาดลอยเนี่ยค่อนข้างจะมีสูงเลยทีเดียวครับผมเทคนิคของตัวผู้เล่นคุณภาพตัวผู้เล่นยังดูดีกว่าเลบานอนพอสมควรนะครับอัตราต่อรองเจ้าถิ่นกาตาร์ต่อลูกครึ่งผมว่าน่าจะยิงถึงนะและน่าจะพอดีคำด้วยนะครับก็คู่นี้ให้ลงทุนทางฝั่งเจ้าบ้านกาตาร์แล้วกันนะครับสกอร์ที่คาดครับกาตาร์ชนะเลบานอนได้สองประตูต่อศูนย์นะฮะคิดเห็นอย่างไรคู่นี้คิดว่าสกอร์จบเท่าไหร่ยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับและนี่ก็คือทั้งสี่คู่ที่ผมนำฝากทุกท่านในวันนี้นะครับผมคู่แรกครับผมให้อยู่ต่อบาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านราคาสองลูกครึ่งนะครับคู่ที่สองอยู่ต่อเบอร์ลี่เจ้าบ้านราคาครึ่งลูกคู่ที่สามอยู่ต่อเซบีย่าเจ้าบ้านราคาครึ่งลูกนะครับแบบต้องกัดฟันนะฮะแต่คู่สุดท้ายครับผมให้อยู่ต่อเจ้าบ้านกาตาร์ราคาลูกครึ่งนะครับสกอร์ที่คาดคือกาตาร์ชนะเลบานอนสองประตูต่อศูนย์ฮะวันนี้เอียงซ้ายมาทางฝั่งเจ้าบ้านทั้งสิ้นเลยมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้รวมถึงอย่าลืมนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์ของเราวันนี้นะฮะกาตาร์กับเลบานอนนะครับทายถูกมีรางวัลให้นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ